ติ๊บเป็นเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนหาดใหญ่สงขลา
คนสงขลาคนใต้นี่
คนใต้นี่
คนใต้เหรอคนใต้ตายตายมานานยังตายเมื่อกี่เดือนแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตายนะคนใต้คนใต้อยู่จังหวัดตั้งแต่เขตประจวบลงมา เว้ย
แต่ว่ามัน
ไปเรียนที่ไหน
พอมสี่ห้าหกเนี่ยก็ไปเรียนอยู่ที่เชียงใหม่
เธอเป็นคนใต้แต่ว่าไปเรียนเชียงใหม่
เพราะว่าคุณแม่เป็นคนเชียงใหม่
แล้วบ้านเธออยู่ที่ไหนบ้านเธออยู่หาดใหญ่หรือว่าอยู่เชียงใหม่
มีสองที่เลย
อ๋อ โอเคเสร็จแล้วคุณพ่อ
แม่คนเหนือ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จริงเหนือเสือใต้
คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใคร
เป็นเพื่อนที่เชียงใหม่ค่ะเป็นช่วงตอนเริ่มที่วัยรุ่น
คนเหนือคนเหนือด้วยกัน
ใช่คน
ไปสนิทกันตรงไหน
ตอนที่ไปอยู่โรงเรียนนี้แหละค่ะวารีเชียงใหม่
อุ้ย เพื่อนเก่าแก่เวลาเดินมาอย่าจับตัวนะผัดไทยดูอยู่
เป็นเพื่อนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยเรียน
สมัยเรียน
เธอเรียนโรงเรียนอะไร
วารีเชียงใหม่
โรงเรียนวารีเชียงใหม่
ตั้งแต่ชั้นอะไรครับ
อ่ามสี่ค่ะ
มสี่เลยนะ
มสี่เลยเหรอ
เพื่อนมสี่เว้ยเพื่อนมสี่เลย
ไม่เจอกันกี่ปีแล้วล่ะ
เจอกันตลอดค่ะ
ตอนนี้ยังคบกันอยู่
ยังคบกันอยู่ยังไม่เลิกคบ
ผู้ชายผู้หญิง
เป็นระบุไม่ได้
ตรงกลาง
ตรงกลาง
เป็นตรงกลางชื่ออะไร
ชื่อคอนโด
เจออะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อคอนโดคนชื่อคอนโดคนชื่อคอนโดทำไมมันมีหลายชั้นเลย
ไม่เหมือนกับว่าแม่เขาทำธุรกิจอยู่กับคอนโด
อ๋อ
ใช่
ตามหาอยู่
แล้วพวกเราชาวแฟลตดินแดงทำไง
ไปพบกับเพื่อนของกระติ๊บน้องคอนโด ผัดไทยมันดูนั่นแหละผัดไทยมันดูนั่นแหละกระติ๊บวิ่งไปเลยว่าโดนตัวไหม
มีบังเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นกัปตันเรือป่ะฮะ
ไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย
ไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีมา
ไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีมาเหรอ
ใช่
ชอบวงเกาหลี หน้าเราก็เหมือนเกาหลีนะ
คอนโดมีพี่น้องกี่คนคอนโด
มีพี่สองคนค่ะ
พี่สองคนแล้วสุดท้อง เราสุดท้องเนี่ย
มีพี่คนเดียวโด
ตกลงเอาไง เดี๋ยวกูถ่ายคลิปเดี๋ยวกูถ่ายคลิปนะ
สองคน
มีพี่
มีคน
สองคน
สองคนเล่นละครกันเนียนนะ เล่นละครกันใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยเถียงกันเลย
ใครวะ
เพื่อนเถียงกันใหญ่เลยเพื่อนเถียงกันใหญ่เลย
เอาตุ๊กตาทองคำไปเลย
แล้วตอนนี้คุณทำอะไรที่ไหนเนี่ยตอนนี้
ขายเสื้อผ้าครับขายส่งเสื้อผ้า
ออกแบบเองไหม
ใช่ครับ
ออกแบบโอ้แฟชั่นสไตลิสต์เลยว่างั้นตอนนี้คุณออกแบบเสื้อผ้า
ใช่
เคยออกแบบเสื้อผ้าให้กระติ๊บไหม
หุยตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
จริงเหรอตัวเอง
จริง
ตาอย่างกระพริบนะตาอย่างกระพริบนะ
จริง
เลยอ่ะ
ไม่ยอมพี่ตาเลยตอนนี้ติ๊บตาเป็นงี้
ใครไปทักใครก่อนใครไปหาใคร
ติ๊บทักก่อน
ติ๊บทักว่า
น่ารักจัง
เขียนจริงๆอ่ะ
เฮ้ยใช่
จริงเหรอมาจับแก้มเราเลย
น่ารักจัง
จริงเหรอมาจับคุณเงี้ยเหรอ
ใช่
เหรอ
แล้วเป็นคนเดียวที่ทำอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่
เพราะอะไรครับคุณกระติ๊บ
ไม่รู้เขาน่ารักอ่ะแต่ก่อนตอนเด็กๆเขาจะอ้วนกว่านี้ด้วยจะแก้มชมพู
อ่า
เล่าเป็นคำเมืองได้ไหมเล่าเล่าเรื่องที่เราจะถามแล้วอู้กับเมืองเนี่ยต้องอู้กับเมืองได้สิใช่ไหมใช่ไหม
ได้
ได้ได้อะไรได้อะไร ได้อะไรอย่านะตาพิรุษแน่เดี๋ยวมันโดดจูบปากเดี๋ยวก่อน
ได้กาได้กา
ถามจริงเจอกระติ๊บตอนแรกเนี่ยนะรู้สึกไงกับกระติ๊บ
หมายถึงตอนม สี่เหรอคะ
ตอนม สี่เนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บ
ดำผม
เออเหรอดำผมสั้นดำใช้คำว่าดำกระติ๊บด้วยนะดำถามจริง
แดดเออ
ก็
น่าเกลียดไหมน่าเกลียดเป็นเด็กผู้หญิง
ไม่ไม่น่าเกลียดคือสวยอยู่แล้ว
โอเคสวยแต่ดำ
คนสวยอยู่แล้ว
สวยแต่ดำ
ก็ไม่ได้ดำมากแต่ว่าก็ดำอยู่
ดำกว่าคนเชียงใหม่ทั่วไป
ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบไม่อยากจะคบไหมผู้หญิงคนนี้
เคยกล้าอย่างนี้
นี่กล้า
ไม่แบบ
อู้กับมือนะอู้กับมืออู้กับมือ
อยู่ดีๆมาจับแก้มเนี่ย
ใช่แล้วนะใช่แล้วนะ
ทำไมมันแก้ทำไมมันกล้านี่ไง
ใช่ก็เลยแบบ
พูดเหนือเลยพูดเหนือเลย
ก็เลยอายก็เลยเขิน
ก็เขินเราเขินเขา
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงพอเจอแล้วคนนี้นิสัยยังไง
นิสัยเป็นไง
ตอนนั้น
วีรกรรมเล่าวีรกรรมเข้ามา
เคยมีตบตีกับเพื่อน
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยมีตบตีแต่ยิ่งกว่านั้น
ไม่ยิ่งกว่านั้นใช้คำสั้นๆยิ่งกว่านั้น
เล่าสิเล่า
เอาเรื่องยิ่งกว่านั้นอ่ะ
เรื่องเป็นยังไง
ก็เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
จะเล่าดีไหม
เล่านะ
ทันทันทันเล่าไปเลยเล่าไปเลยไม่ต้องห่วง
แต่เป็นเรื่องดีอยู่ก็คือ
ปีในวงการเนี่ยมันไม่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 มันพังกันวันนี้แหละ
เรื่องมันก็ดีอยู่
ก็
บอกว่าประมาณเหมือนว่าเรียนมีสายวิทย์ห้องสายวิทย์คุณครูก็รักพาไปที่นู่นตอนนั้นพืชสวนโลกมีพืชสวนโลกด้วยสายศิลป์ก็จะอยู่นี่เก็บขยะเก็บใบไม้น้อยเนื้อต่ำใจเนี่ย
เราอะนะ
คือแบบจ่ายค่าเทอมเท่ากันก็ไม่ไม่เคยได้ออกไปไหนเลยแล้วก็มีห้องคนนึงเด็กคนนึงเป็นแบบเป็นแบบ
ประธานนักเรียน
ประธานนักเรียนใช่แล้วเขาก็มาบอกโอ้ยเขาก็เอาแต่คนเก่งๆไปคนคนแบบเหมือนคนโง่ๆอยู่โรงเรียนไปเก็บขยะกินหญ้าไป ก็ประมาณนี้โดก็เลยแบบได้ยินก็แบบ ช่วยหน่อยนะ
แล้วคือไม่ได้ยินด้วยไง
ไม่ได้ยินบอกว่าอยากไปบ้างช่วยหน่อยนะประมาณสามปี น้ำตาไหลแบบสนั่นแล้วก็แบบไปหาอาจารย์อาจารย์คะหนูหนูไม่ได้ว่าอะไรนะคะอาจารย์จะให้หนูอยู่โรงเรียนพวกหนูอยู่โรงเรียนหนูทำได้นะคะแต่ประธานนักเรียนทำไมจะต้องมาว่าว่าพวกหนูโง่ด้วยคะ แล้วก็แบบ acting หนักมาก
นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สอง สาม ทำไงวะเฮ้ยพี่ได้แล้ว
อะไร
อาจารย์ครับพูดดิ
มันเซอร์
อะไรอะไร
โหเจอเซอร์นี้
คือพวกหนูไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่คนนู้น
เราต้องร้อง
มาสเตอร์ฮะ นักเรียนร้องมาสเตอร์ไม่ต้องร้องสิฮะ
แล้วตอนนั้นโดบิวด้วยตอนนั้นโดบิวแบบช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะก็
รักเพื่อน
ก็ทำได้
อยากถามไหมอยากถามไหม
เลยไหมน้องคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกับกระติ๊บตั้งแต่ม สี่ จริงหรือสับขาหลอกครับ
ตอบพร้อมกันนะตอบพร้อมกันนะตอบพร้อมกันนะ
ตอบ
ตอบว่ายก
เอาเลยหยวน กระติ๊บรอดมีคนผิดแน่นอน มีคนผิดแน่นอนกระติ๊บรอดแล้ว
ตอนนี้คือ
ลูกพี่
ไม่สองไม่สองไม่สอง
ไม่สองโดนไม่สองโดนก็โดนหนึ่งเลยพี่
เอาไงเนี่ย
แต่เมื่อกี้พี่ครับกระติ๊บดีใจครับอีโดอีโดอีโด รอดแล้ว
เอาเอาอย่างนี้นะ ขอพูดอะไรสั้นๆขอพูดอะไรสั้นๆคำหนึ่งนะ
ครับพี่
เขียนเถอะ
ทำไมสับขาหลอกทำไมพี่คิดว่า
เพราะว่าอะไร
จริงๆผมรู้ว่าจริง
เอาเหรออีกแล้วออกตัว
แต่ตอนนี้จริงๆแล้ว ผมเนี่ยทำเพื่อรายการจริงๆนะ
เอาจริงๆแต่คู่นี้ยากนะเพราะว่าเขาผัดกันแบบทำหน้าที่ได้ดีมากแต่คิดว่าสับขาหลอกเนี่ยเพราะว่าน้อง
คอนโดคอนโด
น้องคอนโดเนี่ย อยู่เป็นคนเชียงใหม่พูดเชียงใหม่ได้แบบทะแลดทะแลดเอ๊ะแต่ถ้าเป็นเชียงใหม่แท้ไม่น่าจะทะแลด
ไม่เราเรารู้สึกได้ว่าสองคนนี้มันมีอะไรที่โหคอนโด relax มากสบายมากแล้ว คือเหมือนน้องพยายามจะพูดให้มันดู เหมือนจะจริงจะหลอกให้ทำให้เราดูงงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราสัมผัสได้ว่าสองคนมี relationship จริง
ๆอันนี้นี่นี่โอเคอยู่ที่กระติ๊บเดี๋ยวตอบนะฮะคนนี้คือคอนโด เป็นเพื่อนสนิทสมัยวัยเรียนของคนที่เชียงใหม่ จริงหรือสับขาหลอกครับ
จริงๆผมรู้ว่าจริงผมเนี่ยทำเพื่อรายการจริงๆนะ
เป็นคนเชียงใหม่แล้วบอกว่าพูดเชียงใหม่ได้แบบทะแลดทะแลดเอ๊ะแต่ถ้าเป็นเชียงใหม่แท้ไม่น่าจะทะแลด
เราสัมผัสได้ว่าสองคนมี relationship จริงๆ
อันนี้ จริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
จริงค่ะ
จริง
คุณคอนโดนี่เกือบได้เป็นดารา
ตอนสมัยหนังเรื่องรักแห่งสยามก็จะมีมาริโอกับน้อง
ดังเลยดังเลย
อย่าบอกว่าเขาไป
cast audition
ไป audition ด้วย
คือเขาเป็นคนคนแรกในโรงเรียนที่มีแมวมอง
ก็ต้องเห็นเป็นดาราแล้ว
ทำไมไม่ได้
คือมีแมวมองมาหาเขาตั้งแต่สมัยมห้ามหกแล้วมั้ง
เขาหล่อไง
ว่าเออเขาหล่อแล้วเขาก็ไปกรุงเทพไป audition ที่กรุงเทพนะนึกว่าโอ้ยเออเออดีใจด้วยลุ้นด้วยแล้วพอสักพักโดกลับมาโดได้ไหมอ่ะรักแห่งสยามอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาให้แสดงไอ้ความสามารถพิเศษ
แล้วโดแสดงอะไรอ่ะ
เชียร์ลีดเดอร์ เขาตั้งแต่คนร้องเพลงเป็น แต่ไปเต้น
โชว์เชียร์ลีดเดอร์โอเควันนี้ขอบคุณมากนะเป็นเพื่อนสนิทของกระติ๊บเลย
นรเศรษฐ์วรเศรษฐ์รักษา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอดตัว
เฮ้ย
ก่อนเลย ป๋าได้ตลอด แต่มันจักรจีจริง
ทรี ป๋า ป๋าวันนี้เอาสี่ซี่เลย
ไปหยวนมาใช่ครับ
มาแล้วฮะ